ใครไวใครได้สำหรับ Honda hrv คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์แค่ 15,000 กิโล ตัวรถนะคะ เป็นรถปี 2024 จดใช้ปี5ทุกคนแน่นอนค่ะ เป็นโฉมไมเนอร์เชนเรียบร้อยแล้ว ได้สีขาวมุกตัว RS ท็อปสุดแบบนี้ คันนี้ค่าตัวเพียง 959,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้ทำเรื่องจอง 99 บาท ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูรอบคันกันทุกคน กระจังหน้านะคะ มีความเปลี่ยนไปแบบนี้ทุกคน แล้วคันนี้นะคะ มีทั้งเซ็นเซอร์รอบคันให้เรียบร้อยแล้ว คือบอกเลยว่าออปชั่นคือจัดเต็มมากๆเลย ไล่มาด้านข้างกันทุกคน จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าล้อแม็กลายอะไร ลายดอกไม้ไหมคันนี้นะคะได้แบบนี้ไปเลย น้องมาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟกระจกให้ค่ะ เลน watch มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีblind spot ให้นั่นเอง แล้วคันนี้ได้หลังคาแก้วด้วยนะคะ ที่จับแบบ keyless แบบนี้ เข้ามาดูภายในพร้อมกันเลย ขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในค่ะทุกคน ตัว minor change มีความเปลี่ยนไปก็คือภายในของเขา เห็นแผงประตูไหม จะมีความแบบแซมสีแดงให้นิดนึง ให้มันตะโกนไปด้วยว่าเป็นตัว RS นะคะ แล้วก็มาตรงพวงมาลัยการนี่ตรงนี้มันน่ารักมากเลยตะมุตะมิเหมือนซาลาเปาเลยอะเด็กดีอะชอบอะ <laughs> พวงมาลัย multifunction นะคะ หุ้มหนังแบบนี้paddle shift มีให้ค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ มีทั้ง Honda Sensing Lock Lane cruise control ก็มีให้แล้วมาดูเลขไมล์คันนี้ เลขไมล์แค่ 15,132 กิโล เจ้าของเก่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ เลยตัดสินใจขายคันนี้เลย เพราะว่าฟองนะคะเป็นคนซื้อเข้ามาเองกับมือโดยตรงเลยค่ะทุกคน หน้าจอนะคะ มีความเปลี่ยนไปตอนแรกเป็นตู้ปลาใช่ไหมตอนนี้เขาลดขนาดแล้วทุกคนก็ถือว่าเล็กกระทัดรัดดีน่ารักนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ปกติเลยค่ะ มาพร้อมกับ Wireless Charge นะคะ เชื่อมต่อแบบไร้สายแล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้นี่เวลาจะเก็บแว่นตรงแว่นตาก็เก็บได้เลยนะคะ แล้วก็มีโหมดต่างๆค่ะ มีได้โหมดให้ค่ะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮพร้อมกับหลังคาแก้วแบบนี้ คันนี้ไม่สามารถเปิดซันรูฟได้นะคะ เป็นหลังคาแก้วเพิ่มความ luxury มากยิ่งขึ้นมาดูฝั่งคนนั่งกันนี่ hrv ผมบอกเลยนะคะ ยิ่งเป็นเครื่องยนต์ 1.5 คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วพับเบาะได้เรียบด้วยนะคะ สังเกตดูด้านหลังมีแอร์หลังให้แล้วนะคะ ทุกคนกว้างมากๆเลยใครอยากได้คันนี้ ขอคนที่มีรายได้อยู่ที่ 35,000 บาทขึ้นไปสามารถยื่นกู้คันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเอกลักษณ์สวยมากทุกคนได้เป็นไฟแก้วแบบนี้นะคะ ยาวๆแบบนี้เลย โลโก้ตัวใหม่แบบนี้ RS ค่ะ เป็นเครื่อง eHEV แล้วคันนี้ได้kick sensor แล้วเรียบร้อยไปดูพร้อมกันเลย มีkick sensor ให้เหมาะมากๆสำหรับใครที่แบกของมาเยอะๆก็แค่เตะอย่างนี้แล้วก็เปิดได้เลยนะคะเปิดมาเจอกับนี่เลย ที่วางสัมภาระนะคะ ทุกคนมีมาให้นะคะ ถ้าไม่อยากได้ก็เอาออกได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าคลุมรถที่เจ้าของเก่าแถมมาให้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆของเขาเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนี้ให้แล้ว นี่ไปดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าห้องเครื่องสภาพเป็นแบบไหนนะคะ ตามฟ้องมาได้เลย มาคันนี้ไมล์ 15,000ไมล์น้อยมาก คุ้มสุดๆนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่อยากได้ไมล์น้อย ปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้แนะนำเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาได้ 2 วันมา ดูพร้อมกันอ่ะมาเปิดมาแล้วนะคะ ทุกคนสังเกตจากซอกน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีถอดแกะแงะแคะเลยทุกคน อันนี้จะเป็นฝากระโปรงเดิม